11 มีนาคม 2568 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลจากการที่เราดำเนินการกับทุเรียนหมอนทองต้นนี้อายุเข้าปีที่ 6 นะครับ แต่เดิมนั้นเราคิดว่าเราจะเอาดอกทุเรียนต้นนี้นะครับ ปรากฏว่าในช่วงเดือนพฤศจิกาเรามีการหยุดน้ำเพื่อที่จะเอาดอกทุเรียนต้นนี้ เรามีการหยุดน้ำได้ประมาณ 8 วันหรือ 10 วันเนี่ย ต่อมาเรามีการเปลี่ยนใจ มีการมาแต่งกิ่งทุเรียนต้นนี้ แต่งออกอย่างมากเลย ปรากฏว่าการกระทำของเราในการที่เราช่วงที่เราหยุดน้ำเพื่อที่จะมาเอาดอกนั้น เรามีการมาแต่งกิ่งออกมาทั้งเยอะเลย ผลปรากฏว่าทำให้ทุเรียนต้นนี้ไม่ออกดอกในเดือนธันวาคม หยุดน้ำเดือนพฤศจิกาพอถึงธันวาก็ไม่ออก ปรากฏว่าหลังจากนั้นต้นเราก็มีการให้น้ำให้ปุ๋ยเป็นปกติ จากนั้นเป็นต้นมามาถึงณวันนี้เดือนมีนาคมปรากฏว่าดอกรุ่นแรกที่เขาออกมานั้นมันมีอยู่เพียงประมาณ 7-8 ช่อเท่านั้นเอง และก็มาบาน บานเสร็จแล้วก็เป็นหางแย้ หางแย้เสร็จแล้วร่วงทั้งหมด แต่ว่าณขณะนี้วันที่ 11 มีนาคม ปรากฏว่าต้นนี้เขาเริ่มออกดอกมาใหม่ เป็นดอกรุ่นที่ 2 ดอกรุ่นน้องนั่นเอง คำถามก็คือว่าในกรณีที่ทุเรียนดอกรุ่นน้องมาออกในเดือนมีนาคมเนี่ยเราจะเก็บไว้หรือไม่ คำตอบของเราก็คือเราจะรูดทิ้งทั้งหมดนะครับ มาดูเลยนะครับ นี่อยู่เฉพาะกิ่งต่ำๆนี้เราก็จะเห็นว่าดอกรุ่นน้องขนาดนี้เขาออกมาแล้วก็โตแล้วโตขนาดนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ข้างบนนั้นมีจำนวนมากมายพอสมควร เราก็จะทำการรูดดอกเหล่านี้ออกทั้งหมด เหตุผลในการที่เราไม่เอาดอกรุ่นนี้ก็เป็นเพราะว่า ถ้าหากว่าเราเอาดอกรุ่นนี้ไว้นะตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปเนี่ย 6 เดือนข้างหน้าถึงจะถึงวันเก็บเกี่ยวมันจะเป็นยังไง เรานับไป มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ปรากฏว่า ทุเรียนต้นนี้ถ้าเราดอกชุดนี้ถ้าเราเก็บไว้เขาจะไปสุกในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเดือนกรกฎาคมที่นี่เป็นเดือนที่มีฝนตกชุกมาก กรกฎาสิงหาเนี่ยฝนตกตลอด 2 เดือน มันจะเกิดผลเสียก็คือรสชาติของทุเรียนรุ่นนี้ต้นนี้จะไม่อร่อย จากประสบการณ์ที่เราเคยเอามาเอาไว้สำหรับต้นพี่ต้นอื่นๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการเซฟพลังงานนะครับของต้นต้นนี้ไว้แม้ว่าจะมีดอกออกมา เราก็จะ ตัดใจคือเราจะไม่เอาแต่ว่าเราจะดำเนินการรูดออกทั้งหมด จากนั้นแล้วเราก็บำรุงต้นให้เขามีความอุดมสมบูรณ์ พอถึงเดือนธันวาคมนะครับ จากนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคมก็ประมาณ 10 เดือนหรือ 9 เดือน เขาน่าจะออกดอกมาตามฤดูกาลปกตินะครับ ถ้าหากว่าออกดอกเดือนธันวาคมก็จะไปเก็บเกี่ยวประมาณเดือนพฤษภา อันนั้นถูกต้องเพราะว่าฝนยังไม่เยอะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ